สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ชาแนลนะคะ วันนี้แหกขี้หูขี้ตาตื่นมาตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วพี่น้องน้องมาไปเคาะประตูก๊อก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 แม่แม่แม่ว่าสั่นลุกลุกลุกว่าสั่นลุกขึ้นสะเดิดขึ้นมาโลด พาแม่ต้อมไปหาหมอแน่ว่าสั่นเดี๋ยว เฮาสิ เดี๋ยวนี้กำลังรอคุณแม่ต้อมแต่งตัวอยู่เดี๋ยวกลับมาเบิ่งอาการเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บท้องว่าสั่นพี่น้องเจ็บมานี่หลายมื้อแล้วแต่ว่าเมื่อคืนน่ะเจ็บแฮง เจ็บประมาณตี 4กับตี 5แจ้งมากก็เลยทนบ่ไหวสิไปหาหมอว่าซั่นเดี๋ยวเราก็ ไปเบิ่งกันว่าไปฮอดหมอหมอจะว่าเป็นหยังเนาะค่ะสาธุเด้ออย่าเป็นหยังหลายขอให้เป็นแค่เจ็บท้องธรรมดาเป็นก็พอเป็นหยังส่ำนี้ก็พอเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกว่าจะไปเยี่ยมน้องนาริตะก็สิบ่ได้ไปอีกแล้วค่ะมื้อนี้สำหรับวันนี้ก็จะไม่ได้ไปเยี่ยมน้องนาริตะนะคะ ก็จะได้พาคุณแม่ไปหาหมอนะจ๊ะนะจ๊ะ คุณยายต้อมสายหาหมอ <laughs> หาหมอหาหมออีหลีพี่น้องจะแม่นเป็นนั่นเป็นนี่ดีเด้คุณแม่นี่ปวดหันปวดนี่ดีดี ไปพี่น้องไปไป เจอกันโรงพยาบาลจ้า
ครับผมพี่น้อง
กินข้าวพี่น้อง ตอนนี้นั่งรอผลตรวจของคุณแม่ยังบ่ออกนะคะ เขามาตั้งแต่ <laughs> ลุกมาตั้งแต่6 โมงกว่ามาฮอดพี่ประมาณโมงหนึ่ง มาแบบหน้าสดโลดพี่น้องอย่าว่ากันเด้อบ่ได้แต่งหน้าโลดแบบฟ้าวแบบเร่งรีบ
อย่าว่ากันนะพี่น้อง เบิ่งหัวข่อยเด้อ หั่งนกมาเฮ็ดใส่อยู่นี่
แม่จำเจ็บท้องแห้งค่ะเจ็บท้องหลาย
ครับ
ฟ้าวมา ตอนนี้ก็ มาฮอดเนาะหมอก็เอาไปเอ็กซเรย์แล้วรอบหนึ่ง ก็ตับไตอิหยังทางในก็ดีเบิดอยู่ แต่ว่าแม่ก็ยังเจ็บปวดบ่เซาเนาะค่ะปวดท้องบ่เซา หมอก็เลยฉีดยาให้2 เข็ม ก็บ่หาย ก็ยังปวดหลายๆอยู่ ตอนนี้ค่ะ ประมาณเที่ยง เที่ยง 10 นาทีแล้ว หมอเอาปัสสาวะกับเอาเลือดไปตรวจ
ครับผม
ตอนนี้เราก็รอผลเลือดอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามารอฟังผลเลือดกัน
ตอนนี้กินข้าวครับพอกินข้าวไปน้องเที่ยงไม่เที่ยงแล้ว
ตอนนี้กินข้าวรอก็กินอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่รอหน้าโรงพยาบาลนี่ล่ะ
กินข้าวไปน้อง
คือพ่อกับพิมพ์ของมานำ เสื่อน ไก่ย่างเขานั่งกินอยู่นี่ล่ะค่ะไปกินข้างนอกก็บ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหมอเอิ้นหาญาติ เวลาผลตรวจออกเนาะค่ะ
เคียงมันพระเจ้าฟังเสียไอ้หมอฟังเสียงนำโรงพยาบาล บอลวะ
เพราะว่าอยู่หมอฉุกเฉิน
เปลี่ยนเวียนกันเนาะ
มาตั้งแต่6 โมงเช้านะคะขณะนี้เวลาเที่ยงก็ได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย สู้ๆ
นะครับเดี๋ยวลองฟังคุณแม่อีกทีนึงเนาะ
คุณแม่ต้อมก็บ่ได้ไปเยี่ยมหลานน้อยนาริตะอีกแล้วค่ะมื้อนี้
ครับ
เพราะว่าเจ็บท้องแรงน่าจะ เป็น มื้อออกจากโรงพยาบาลพู้นล่ะจั่งสิได้ไปหาไปจั่งใด
ครับผม เอาเดี๋ยวเราคุณแม่เนาะ
ข้าวกินข้าวค่ะ
มาครับพี่น้องกินข้าวครับผม
ขอให้ผลออกมาอย่าเป็นอะไรแล้วก็ได้กลับบ้านเร็วๆนะคะ
ผมก็ขอให้คุณแม่จะเป็นอย่างไรครับผมให้เป็นกระเพาะซื้อกระเพาะแล้ว
กลับบ้านแล้วนะคะ คุณแม่ คุณหมอว่าจั่งใดแม่เป็นจั่งใด
เป็นกระเพาะอักเสบ
<laughs> เจ็บท้องอยู่
เป็นกระเพาะอักเสบพี่น้องสรุปเป็นกระเพาะอักเสบผลตรวจเลือดตรวจเยี่ยวออกแล้วนะคะไปตั้งแต่6 โมงเช้าจนว่าบ่ายโมงพี่น้องเอ้ยไปนั่งถ่ายอยู่หั่นคนก็หลายหลายคนไข้ก็หลายหลาย จักไปเป็นหยังมาเนี่ย ไปอย่างท่าหนึ่งถึงงูเห่าเป่าตาเนี่ยตัวบักย้ายหนึ่งเขาจะเอาใส่กระสอบมา
เออ เห็นอยู่
เออ
งูเห่า
เกี่ยวหยังวะ
จากเราไปเฮ็ดอีหยัง
แล้วเราไปซ่องมึงอย่างเราว่าเราไปคนมุ่งเต็มอยู่เราไปซ่องเบิ่งว่า
เออ
มันผู้เลยมัน คนย่ำจับบันตัวบางไงหนู
โตบักใหญ่หนึ่งเอาใส่กระสอบมาหมอยังบ่กล้าไปส่องเบิ่งนะตายหรือยังว่าซั่น
โอ้ใครตัวที่จับได้
เออหมอถามกันว่าตายยัง
ตาเพิ่นละว่าตายแล้วตายแล้วว่าซั่น
ถามมันตายแล้ว
สรุปก็เป็นกระเพาะนะจ๊ะหมอบอกว่ากินข้าวตรงเวลาเด้อคุณยาย
เขาไปกินอาหารนอนอยู่บ่
กินอาหารนอนๆกินข้าวให้ตรงเวลา3 มื้อ3คาบ
กินปลากินยังเสร็จไปลองทำกินเนื้อบ่
มากินได้
บ้านกับไปเยี่ยมน้องนาริตากับไปหาหมอคือกันเด้คุณยายสายหาหมอตัวนี้ ดีแล้วว่าเป็นหยังหลายเป็นกระเพาะซ้ำนะ กินยาหมอก็ให้ยามา ตรวจเลือดตรวจเยี่ยวก็ดีเบิด
เอ็กซเรย์กับบ่มีหยัง
เอ็กซเรย์2 รอบพี่น้อง
เอาบ่
ไม่น่าเห็นทะเลอุยากด
อัลตราซาวด์พร้อมเอ็กซเรย์พร้อม
เดือดตัวเดียว
ตรวจเลือดตรวจเยี่ยวตรวจเบิดซุอย่างใช้เวลา
เอาเทียบ
หัวใจ
โดนเตือนแม่นอยู่
บ่ตรวจเบิดซุอย่างอีหลีเพราะว่า
เอาคืนหัวใจบอก
ดีแล้วแต่ให้พ่อจะไม่ได้เป็นหยังเลย
หมอเขาก็ตรวจดีอยู่ ก็ตรวจจนละเอียดเบิดซุอย่างหมดล่ะสรุปแล้วก็เป็นกระเพาะเนาะจ้ะเนาะ
ได้ยามากิน
บ่ได้ไปเยี่ยมหลานน้อยนาริตาเลยมื้อนี้ ออกจากกันห้องอันอบแล้วไปผู้นี้บ่ได้โทรถามนิลุย
ได้ ใจสิได้ออกแล้วมั้ง
เห็นหน้าหลานละดีอยู่บ่ยาย
ดีแล้วเนาะ
คือไผละหลานน้อยนั่น
อยากเห็นกันเพราะว่า
คือไปกัน
ทั้งหลายว่าคือการนั้นคือตาเพิ่น
อ่ะคือคุณตาการเนาะนี่ล่ะพี่น้องคุณยายต้อมสิมาทำหน้าที่แทนคุณยายเทพนะคะดูแลหลานสาว หลานน้อยนาริตะ
ไปลำวงบ่
ก็สิเป็นคุณยายให้หลานน้อยนาริตะเด้บัดนี้
เพราะว่าเอี้ยก็บ่มีลูกเด้ <laughs> เจ้าอะไร
เจ้าก็สิได้เลี้ยงหลานตัวหรือจั่งใดหรือแพรวพราวสิเอา
เรื่องร้านก็เกี่ยว
<laughs> หรือแพรวพราวสิเอาไปนำ หรือจั่งใดคุณตากันก็สิบ่ให้เอาไปดอก
พยาการเอาไปว่าบ่แพงเด้
คุณตากัน
โอ้ยเราแพงเลย
<coughs> แพงหลานแบบคักโลดพี่น้องก็สิบ่ได้เอาไปดอก เห็นตอนแพรวพราวเก็บท้องแล้วเป็นตาลิโตนคัก จนนั่นตีนเย็นมือเย็นเบิดพี่น้องเอ้ยเป็นตาลิโตนคักไปเบิ่งหมู่บ้านนี่
หมอถามว่าจังไดก็อีหยังก็อีกชั่วโมงหนึงดิโอ้เราดิ
สรุ ปแล้ว
พอดี
<laughs>
ครับ
ก็ได้ผ่านะคะไม่ค่อยว่าจะคลอดเองแต่ว่า
โอ้อดบ่ไหว
เกิด น้องตัวน้อยแม่พี่น้องฉีดยาเร่งคลอดไปกับปากมดลูกก็บ่เปิดจักเทื่อสรุปแล้วก็คือผ่าคลอดนะคะก็สิอยู่ไฟบ่ได้เด้บัดนี้เนาะ
อืมบ่ได้เนาะ
อยู่แบบว่านอนบ่ได้บ่ฮึแม่
บ่บอกแล้ว
แม่นบ่ฮึ สรุปก็ผ่าคลอดเด้อพี่น้องบ่ได้ออกเองธรรมชาติเพิ่นว่าสิออกเองธรรมชาติแล้วก็อยู่ไฟอยู่กรรมเกือบบ่ได้อยู่ซ้ำดอกก็สิได้กินน้ำอุ่นน้ำร้อนเอาตั่วบัดนี้
ที่มันผ่อนของตัวจะต้อง
เออ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ก็นอนแอ้งแม้งอยู่พู้นล่ะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้เซาเจ็บท้องคัก หลังจากที่เราไปหาหมอตั้งแต่6 โมงเช้าจนว่า บ่ายโมงเกือบบ่ายสองหน้าสดเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าบ่ได้แต่งฮอดหน้าเดะอาบน้ำไปโลด สำหรับอาการคุณแม่เนาะก็สรุปแล้วรวมๆก็คือคุณหมอบอกว่าเป็นกระเพาะอักเสบนะคะก็บ่น่าเป็นห่วงหยังมากมายคุณหมอก็บอกว่าอย่ากินอาหารที่มีรสเผ็ดจัดกินอาหารให้ตรงเวลาครบ3มื้อ คุณหมอก็ตรวจให้อย่างละเอียดตรวจดีอยู่ค่ะตรวจเยี่ยวตรวจเลือดตรวจ อัลตราซาวด์เอกซเรย์ตรวจให้เบิดซุอย่างก็บ่พ้ออิหยังเนาะข้างใน ก็ดีเบิดอยู่คุณหมอว่า ก็เพียงแค่ว่าแม่เป็นกระเพาะอักเสบเนาะค่ะเนาะก็เลยปวดแสบปวดร้อนบ่เซาคุณหมอก็บอกว่าให้นอนโรงบาลอยู่แต่ว่าแม่เพิ่นก็ บ่นอน ขอยามากินอยู่บ้านก่อนซะว่าซั้นคิดฮอดหลานเพิ่นว่า ตอนแรกก็ว่าจะไปเยี่ยมน้องนาริตะนะคะก็เลยสรุปก็บ่ได้ไปเนาะค่ะมื้อนี้น่าจะเป็นมื้อหน้าพู้นล่ะ อาจจะ2-3มื้อก็น่าจะได้ออก เนาะนาริตะกับแพรวพราว ตอนเห็นหน้านาริตะ เห็นหน้าแพรวพราวตอนออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเหลียวเห็นหน้าลิโตนเด้พี่น้องลิโตนแพรวพราวแรงเพราะว่าเป็นหยังรู้บ่ คิดพ้อ เยาคิดพ้อเจ้าของแหม ตอนคลอดน้องมากกี้เนาะคลอดมากกี้ออกมาก็คือพ่อเพิ่นก็บ่อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะก็ คิดพ้อใจเจ้าของเลยล่ะพี่น้องแพรวพราวก็เห็นตอนไปเบิ่งตอนไปเบิ่งแพรวพราวตอนแพรวพราวนอนรอคลอดนอนเจ็บอยู่น่ะเนาะพี่น้องเนาะเหลียวเห็นหน้าแพรวพราวแบบ เป็นตาลิโตนแรงพี่น้องเป็นตาลิโตนอีหลีเหลียวเห็นหน้าทุกคนทุกคนก็จะเข้าใจอยู่ดอกสำหรับไผที่บ่มีแม่ก็จะเข้าใจอยู่พี่น้อง เพราะว่าความรู้สึกนั้นคือตอนที่เราเจ็บตอนที่เราทรมานตอนที่เราแบบว่าจั่งใดเราก็ต้องการอยากเห็นหน้าแม่เป็นคนแรกอยากให้แม่มาอยู่ข้างข้างแม่นบ่พี่น้อง ก็แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ก็ เราทุกๆคนก็จะบ่ถิ้มแพรวพราวก็จะอยู่ข้างข้างแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะก็จะ เลี้ยงน้องนาริตะช่วยแพรวพราวให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้กันอยู่ข้างข้างกันไปแบบนี้ตลอดไปล่ะพี่น้อง สำหรับยุ้ยกับคุณต้อมคนน้องยุ้ยกับคุณต้อมก็อยู่พู้นล่ะไปตั้งแต่ไปพร้อมกันกับแพรวพราวตั้งแต่มื้อแรกจนก็สิเฝ้าจนกว่าออกจากโรงพยาบาลพู้นล่ะค่ะคาดว่า ก็นอนเฝ้ากันอยู่พู้นล่ะค่ะ ก็ เห็นหน้าแพรวพราวแล้วก็สิโตนพี่น้องสิโตนคือแม่เทพเพิ่นอยากได้หลานแรงเนาะคือวินาทีนั้นแพรวพราวก็จะ นึกถึงแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นนึกถึงแม่เป็นคนแรกคือคิดถึงคุณยายเทพเนาะค่ะเนาะอยากให้คุณยายเทพเห็นหน้าหลานแต่ว่ามันก็คือว่าล่ะพี่น้อง ก็สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเนาะพี่น้องคือพระเพิ่นว่านั่นล่ะคือคนเราไผก็หนีบ่พ้นแม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเวลาจะช่วยเยียวยา ให้กำลังใจแพรวเดี๋ยวเวลามันจะช่วยเยียวยาให้แพรวเข้มแข็งแล้วก็ จั่งใดล่ะพี่น้องเดี๋ยวเลี้ยงนาริตะน้องนาริตะเห็นหน้าน้องนาริตะก็คิดฮอดคุณยายหลายขึ้นแต่ก็เวลามันก็จะช่วยให้เรา ทำใจได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะอยู่เคียงข้าง แพรวพราวแบบนี้ตลอดไปคุณแม่ต้อมก็จะเลี้ยงน้องนาริตะเป็นคุณยายแทนคุณยายเทพเนาะค่ะเนาะเป็นคุณยายให้น้องนาริตะแทนคุณยายเทพนะคะคุณยายเทพอยู่บนฟ้าอยู่บนสวรรค์เพิ่นมองลงมาเพิ่นก็จะยิ้มอยู่ดอกพี่น้องว่ามีคนรักแล้วก็เอ็นดูหลานเพิ่นหลายแรงพี่น้อง แบบว่ามีคนรักแล้วก็เอ็นดูแพรวพราวนาริตะแบบว่าทุกคนบ่ถิ้มแพรวบ่ถิ้ม พยาบาลบ่ถิ้มนาริตะนะพี่น้องเนาะทุกคนก็จะอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็จะช่วยเลี้ยงนาริตะอย่างเป็นอย่างดีนะคะแม่เทพอยู่บนฟ้า ก็ส่ง ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์เนาะแม่เทพเนาะแม่เทพก็จะมองลงมาก็จะเห็นเราดูแลนาริตะแพรวพราวเป็นอย่างดีเด้อแม่เทพเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ตเยาวแฟนเพจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้กลับมามีอย่างหลายไว้สมีสักกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ